สวัสดีครับพบกับช่างอามเช่นเคย มาเปลี่ยนแบต Huawei วาย หกสอง อ่า แบตดัน บวมขนาดไหนมาดูเนี่ย ดันเหล็ก ดันเหล็กบวมเลย รูปมานี่เป็นเนินเลย ตัวนี้จะใช้สี่แฉกกับห้าแฉกใหญ่ครับเห็นไหม จะมีห้าแฉกใหญ่อยู่ประมาณห้าตัว
อาจารย์แล้วแบตที่กินบอกว่านั้น ที่เราไม่สุดท้ายแล้ว
ขันน็อตขันน็อตให้ครบทุกตัว น็อตเด้งเลยเมื่อกี้ น็อตไม่ได้ใส่มาตัวหนึ่งนะครับ
เอาของไว้เลยไหม
อืม ห้าแฉก เปลี่ยนแบตไม่ยากนะครับตัวนี้ แกะก็ไม่ยากนะครับ
จออะไร
จอเบอร์หก ใช่ไหม
ตามร่องเลยครับเนี่ย รูดเลย ตามร่อง เรียบร้อยเลย <laughs> บวมจัดเลยครับ
ของเกมต้องหนึ่งครบไหมคุณภาพเป็นไง ฮะ
ครบ
หัวแบตออก
เหลือแต่นึกว่าสองไอ
จอรุ่นนี้ใช้น้ำยาไม่ได้นะครับ
จัดการเลยนะแบตไป
โดนน้ำยานี่น้ำยาเข้าจอเลย
เอาแบตเกมด้วยมา
จิ๊กพี่ไปไว้ไหนวะ
เอามันใช้เลยนะ
แบตเกมจอเกมหมด
อืม เรียบร้อย นะครับอืม
มีร้อยเก้าสิบถ้าเป็นงานแท้สองร้อยเก้าสิบ ก็ดีนะ
เสร็จแล้วเราก็มาลองนะครับ โอเค เครื่องเปิดติดนะครับ ฝาหลังไม่ดันแล้วนะครับ อ่ะ จับมานี่มีลมเลย เป็นถุงเลย เรามั่นใจในคุณภาพแบตนะครับ เราก็ ขันน็อตรอเลย แต่ทางที่ดีเขาให้ลองก่อนนะครับว่าชาร์จแบตเข้าไหม แบต เสื่อมเร็วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อืม โอเค ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ห้า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ เวลาเจ็ดโมงสามนาทีนะ เดี๋ยวไปลอง test ชาร์จกัน ขั้นตอนแรกนะครับ ดูเลยเสียบชาร์จแล้วไฟฟ้าขึ้นไหม สายฟ้าขึ้นไหม ขึ้นนะครับ สีเขียว แล้วมันก็มาดูแอมป์ไฟวิ่งนะครับ อย่างเงี้ยถือว่าวิ่งน้อยนะครับ อาจจะเกี่ยวที่ตูดชาร์จนะครับ อ่า วิ่งน้อยแต่ก็วิ่งเข้าอยู่นะครับแบบนี้ อ่า มาแล้ว ศูนย์จุดเก้า แล้วครับ อย่างเงี้ยปกติแล้วครับ เรามาดู เริ่มจาก เจ็ดโมงห้านาทีนะครับ หนึ่งนาทีจะขึ้นไหมครับ หนึ่งนาทีแล้วนะครับ ปกตินะครับ อ่ากำลังจะพูดเลย ปกตินะครับ เปลี่ยนแบตใหม่หรือว่าเครื่องออกจากศูนย์มา ประมาณนาทีนิดๆ แบตเตอรี่ก็ขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่อย่างนี้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว อย่างนี้ถือว่าผ่านนะครับ ตูดชาร์จใช้งานได้ แบตเตอรี่ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สนใจนะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ ทิ้งไลน์ไว้นะครับ แอดมาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ